สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Walk Money สองสี่ห้า นะครับกับรายการ Forex Free for You นะครับในคลิปนี้ผมก็จะนำเครื่องมือมาแนะนำทุกท่านเช่นเคยนะครับ วิธีการใช้งานแล้วก็แนวทางเบื้องต้นนะครับผม อ่ะหลังจากทำการ Copy หรือว่าคัดลอกไฟล์มาเรียบร้อยนะครับก็มาที่ตรงนี้ครับผมไฟล์นะครับคลิก Open Data Folder นะครับ ไปที่ เอ็ม คิว แอล โฟร์ ไปที่ Indicator ครับคลิกขวากดวางครับผมเครื่องมือขึ้นแล้วนะครับกาทิ้งครับมากดขวาหน้า Navigator ครับ อ่าแล้วก็กด Refresh นะครับ อ่าเครื่องมือเด้งมาแล้วกดค้างลากวางกดโอเคไปก่อนนะครับ อ่า สังเกตไหมครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับอ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดู กดโอเคนะครับสังเกตว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับผม อ่าเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ มันมีเวลาบอกนะครับผมอันนี้คือเวลาของแท่งเทียนนะครับเป็นเครื่องมือบอกเวลานะครับซึ่งเครื่องมือบอกเวลาเนี่ยมันมีเยอะนะครับมีหลายตัวนะครับอ่า หลายท่านอาจจะหาไม่ได้นะครับผมก็เลยเอามาแนะนำให้นะครับอ่าคลิกขวาดูก่อนนะครับ indicator นะครับ อ่าผมขอลบออกตัวหนึ่งนะครับมันมันซ้ำกัน อ่า ขอวางใหม่แล้วกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูที่ สีนะครับผม input นะครับ input ตัวเลขจะเอาเป็นสีอะไรนะครับผมขอเปลี่ยนนะครับขอเปลี่ยนเป็นสีที่ชัดๆนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็ ขนาดขอเป็นสิบนะครับอ่ากดโอเคนะครับ อ่าก็จะได้มาแล้วนะครับตัวนี้ อ่ามันใกล้เส้นไปนิดนึงนะครับมันปรับได้ไหม นะครับ อ๋ออันนี้ name อันนี้ขนาด color สีดำ ลองเป็นสักสิบห้านะครับลองเป็นสิบห้า ได้ไหม เออโอเคสิบห้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับสิบห้าก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผม อันนี้ time frame เอช วัน นะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ อันนี้ time frame อ่า เอช วัน นะครับผมหนึ่งแท่งเท่ากับหนึ่งชั่วโมงนะครับเราเปิด time frame หนึ่งนาทีนะครับหนึ่งแท่งเท่ากับหนึ่งนาทีเปิด time frame ห้านาทีหนึ่งแท่งก็เท่ากับหนึ่ง ห้านาทีนะครับ เราเปิด time frame ไหนนะครับหนึ่งแท่งเทียนจะเท่ากับ time frame นั้นนะครับผม ตอนนี้ผมเปิด เอช วัน หนึ่งแท่งก็เท่ากับ เอช วัน อีกสิบสามนาทีจะจบแท่งเทียนนี้นะครับเนี่ยสามารถบอกได้นะครับเวลาเนี่ยนะครับผม ก็เอาไปช่วยนะครับในการเข้าออเดอร์นะครับแต่บางทีเนี่ย เราดูแล้วเฮ้ยมีการยกยกขึ้นแล้วนะครับ แล้วเราก็ต้องมาดูว่ามันจะปิดลักษณะไหน อ่าทีนี้เราก็ไม่รู้เลยว่ามันจะจบเมื่อไหร่ไอ้แท่งเนี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าจะจบตอนไหนก็เครื่องมือตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ เราก็รู้ละอีก สิบสาม นาที แท่งนี้จะจบนะครับผม เราก็อาจจะเดินไปกินน้ำรอก็ได้นะครับผม เนี่ยก็ถือว่าช่วยได้ เยอะเลยแหละนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ อ่ะเนี่ยครับ บางทีเราคิดว่าอ่ะมันอาจจะจบเป็นแท่งลังเลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็รออีกแท่งเทียนหนึ่งนะครับ หรือว่ามันจะอ่าดีดขึ้นไปเลยนะครับอ่า เป็นสีเขียวอย่างนี้เลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับผม เนี่ยเราก็จะได้คาดการณ์ถูกนะครับผม อย่างน้อยก็มีเวลาบอกนะครับ ว่าแท่งนี้จะจบเมื่อไหร่นะครับผม ก็ลองเอาไป ใช้ดูนะครับผมใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเครื่องมือสำหรับ เอ็ม ที โฟร์ นะครับผมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Telegram Group นะครับ ดาวน์โหลดฟรีเอาไปใช้งานได้ฟรีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับ อยากให้นำเครื่องมือมาแนะนำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ ทำคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ